ความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย ต่อการทำ planing ถ้าไม่มีเป้าหมายที่ดีก็ยากที่จะทำ planing ที่ดีออกมาได้นะครับ เป้าหมายที่ดีที่ถูกต้องที่ตรงที่ยิ่งใหญ่ที่เหมาะสม ช่วยให้การทำ planing ของเรามีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ เรามาดูรายย่อยว่าการตั้งเป้าหมายที่ดีที่ถูกต้องที่ตรงที่เหมาะสมที่ยิ่งใหญ่ มีผลโดยตรงต่อการทำ planning อะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือช่วยทำให้เกิด clear direction นะครับ ความชัดเจนในทิศทางในเป้าหมายที่จะดำเนินไป เราต้องการทำอะไร เราต้องการไปถึงจุดไหน เราต้องการบรรลุเป้าหมายอะไรนะครับทำให้มันชัดเจนตั้งแต่ต้น ที่สองคือช่วยจัดลำดับความสำคัญนะครับ อะไรคือ สิ่งที่ถูกต้องที่เหมาะสมที่จำเป็น อะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่ อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรจะต้องเสียเวลาด้วยนะครับ เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จนะครับ เราควรที่จะเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในเล็กๆในชีวิตของเราทุกวันอยู่แล้วนะครับ มันทำให้มีกำลังใจ มันทำให้เราเห็นความก้าวหน้า การชี้วัดความสำเร็จที่จะเป็นขั้นเล็กๆเล็กๆ step by step ช่วยเติมเต็มความมั่นใจ ความมีกำลังใจ และช่วยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราได้เดินเข้าไปใกล้เป้าหมายของเราขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ สร้างแรงจูงใจนะครับ ช่วยลดความสับสนในการทำงาน ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับ ที่สำคัญมากๆของการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะครับ ก็คือการช่วยในการตัดสินใจเวลาที่มีเรื่องราวต่างๆเข้ามากระทบนะครับ เรื่องนี้เราควรทำ เรื่องนี้เราไม่ควรทำ เรื่องนี้เราควรรับผิดชอบ เรื่องนี้เราไม่ควรจะยุ่งด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรให้ได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรเวลา เงิน บุคลากร หรืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ การเซตเป้าหมายที่ถูกต้อง การทำ planning ที่ถูกต้อง ทำให้เราสามารถใช้ทรัพยากรต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สุดท้ายคือการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในการปรับปรุงแผนของเรา ให้มันดีขึ้นดีกว่าดีที่สุด ให้มันเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นมากกว่ามากที่สุด ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด ให้มันได้คุณภาพสูงสุด และให้มันได้ผลสัมฤทธิ์สูงสุดอย่างนี้นะครับ การฝึกเด็กๆให้ ตั้งเป้าหมายที่ดีที่ถูกต้องที่เหมาะสมที่ยิ่งใหญ่ แล้วการฝึกเด็กๆให้มีแพลนที่ดีที่ถูกต้องที่เหมาะสมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายของชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องสำคัญที่พ่อแม่จะมองข้ามไม่ได้นะครับ การสร้างลูกให้เป็นคนเก่งคนดีที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เป็นบุญใหญ่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ครับ แล้วก็เป็นบุญใหญ่ของแผ่นดิน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไปด้วย สาธุครับ